สวัสดีครับผมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่า เอ่อจริงๆช่วงนี้ก็พอที่จะมีเวลานิดหน่อยนะครับก็อยากจะไลฟ์ ในฐานะที่ หายไปหลายวันนะครับด้วยความคิดถึงคุณผู้ชมเราก็จะไลฟ์ในรอบนี้หลายๆรอบกันหน่อยดีกว่านะครับอ่ะมารอบนี้คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์โอ้กดไลค์เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ กดไลค์เข้ามา ในคลิปเมื่อสักครู่นี้ผมไปดูแล้ว ปากกับเสียงมันไม่ตรงกัน ในไลฟ์นี้ไม่แน่ใจว่าปากกับเสียงจะตรงกันหรือยังนะเพราะว่า เอ่อเรื่องของการเซตอุปกรณ์อะไรบางอย่างผมลืมเพราะว่าผมเซตไว้สอนนักศึกษาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเมื่อช่วงเย็นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วผมไปกินข้าวแล้วกลับมาก็คือเซตอุปกรณ์สำหรับไลฟ์ก็ปรากฏว่าเอ้า มันทำให้ delay อ่ะเสียงมันเสียงมันเบิ้ลเวลาเข้าไปเป็นสองเท่าอ่ะ แต่ยังพอจะฟังรู้เรื่องอยู่ก็โอเค ในไลฟ์ที่แล้วเล่าให้ฟังว่า ก็คือลงทะเบียน คนละครึ่งให้คุณแม่สำเร็จก็โอ้แทบจะเรียกว่าบรรยากาศ จุดพลุกันเลยแต่มาไลฟ์นี้นะค่อนข้าง สงสารน้องเขาเลยอ่ะน้องที่ทำงานทางด้าน บริการในเรื่องของเป็นเป็นเป็น เอ่อผู้ที่ให้คือเป็นเป็นผู้ที่เสิร์ฟร้านอาหารเนี่ย ปรากฏไปเจอลูกค้าหัวร้อนนี่โอ้โหแย่เลยนะ เพราะฉะนั้น ในไลฟ์นี้เรามาดูเรื่องของลูกค้าบุฟเฟ่หัวร้อนเทอาหารลงบนโต๊ะนะแย่มากเลยอ่ะน้องๆที่เป็นเอ่อ ที่เป็นเอ่อพนักงานบริการน่ะที่คอยตักน้ำจิ้มให้คอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรต่างๆให้นี่โอ้สงสารเลยอ่ะนะ อ่ะไปดูเริ่มต้นดูจาก มติชนออนไลน์เลยก็แล้วกันนะครับอ่าในมติชนออนไลน์ก็ บอกว่า ลูกค้าบุฟเฟ่หัวร้อนนะครับ กินบุฟเฟ่ ไม่หมดนะครับเทอาหารลงบนโต๊ะ พร้อมกับบังคับพนักงาน ในร้านนี่ให้ก้มลงไปกินด้วยนะฮะ อันนี้คือจากมติชนออนไลน์นะครับ โอ้โหสงสารน้องเลยอ่ะ ในมติชนออนไลน์บอกว่าร้านบุฟเฟ่แห่งหนึ่งโพสต์แฉพฤติกรรมลูกค้าหลังมาใช้บริการแต่กินไม่หมดซึ่งทางร้านก็มีบริการห่อกลับบ้านแต่ลูกค้ากลับเอาอาหารนี่ มาเทลงบนโต๊ะนะครับพร้อมกับพนักบังคับให้พนักงานนี่ก้มลงไปกินนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคม คือเมื่อวานนี้นะครับก็มีเพจ Facebook นะครับชื่อว่า About Beef Lava Grill Buffet ปิ้งย่างเนื้อพรีเมียมซีฟู้ดอาหารญี่ปุ่นนะครับก็มีการโพสต์เล่าถึงลูกค้ารายหนึ่งซึ่งแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ ถ้าร้านชื่อ About Beef นี่อยู่แถวบ้านผมเลยอ่ะ อยู่ใกล้ๆประชาชื่นตรงนี้ใกล้ๆ บิ๊กซี วงสว่างใช่ไหม เอ่อทางที่จะเลี้ยวลงไป เอ่อ โฮมโปรประชาชื่นทางที่จะเลี้ยวลงไป คลองประปาอะไรแถวๆนั้นน่ะเออใช่ไหมอยู่แถวบ้านผมเลยแหละนะอ่ะในเพจ About Beef นะครับเขาก็โพสต์ไว้แบบนี้นะฮะเราไปดูจากเอ่อ Facebook Page About Beef ก่อนก่อนกันแล้วกันนะเขาก็บอกว่ากราบขออภัยผู้ที่มาใช้บริการช่วงเย็นนี้นะครับ ที่ต้องมาทนเห็นพฤติกรรมของผู้มาใช้บริการท่านหนึ่ง สวมชุดดำที่โวยวายด่าพนักงานเหตุเกิดเพียงเพราะทานไม่หมดพนักงาน ก็จะมีบริการห่อกลับให้นะครับพร้อมทั้งน้ำจิ้มด้วยนะฮะโดยผู้ใช้บริการท่านนั้นก็เทอาหารลงบนโต๊ะ แล้วก็บังคับให้พนักงานก้มลงไปกินอาหารที่เขาเทลงบนโต๊ะนะครับพร้อมทั้งตะโกนลั่นร้านว่า จะกินสิพี่น้องครับน้องเขาเป็นตุ๊ดครับ และเขาก็ทำตามหน้าที่ครับในคลิปมีการเดินไปหาเรื่องเลยต้องระบุสภาพเพศสภาพของน้องเขานะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเรียกแบบนี้เขาภูมิใจของเขานะฮะทุกอาชีพมีเกียรติครับพวกเรามีความสุขที่ได้ให้บริการ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน และรักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คนหนึ่งของเรานะครับแล้วก็ใส่แฮชแท็กว่ารมเสีย แล้วก็บอกว่า รมเสียนะอืม อันนี้คือจาก Facebook Page ชื่อว่า About Beef Lava Grill บุฟเฟ่ปิ้งย่างเนื้อพรีเมียมซีฟู้ดอาหารญี่ปุ่นนะครับน่าจะอยู่แถวบ้านผมอะผมคลิกเข้าไปดู แชร์ location แล้วไม่เจอเออเหมือนกับว่าทางทางร้านจะไม่ได้แชร์ location ไว้ได้ยังไงเนี่ยแหละแต่ถ้า About Beef เนี่ยผมจำได้นะน่าจะอยู่แถวบ้านผมนี่แหละนะ อืม สงสารน้องเขาเลยอ่ะ ทีนี้ ในมติชนออนไลน์ก็ลงต่อเพิ่มนะครับในมติชนออนไลน์ก็หลังจากที่ลงเรื่องอันนั้นเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะมติชนออนไลน์ก็ลงเพิ่มเติมว่า ร้านบุฟเฟ่ดังครับแฉอีกลูกค้าหัวร้อนไม่จบนะครับ โทรข่มขู่กลางดึกเปิดคลิปนาทีเดือดเทอาหารลงบนโต๊ะจากมติชนออนไลน์นะในมติชนออนไลน์ก็โพสต์ต่อรัวๆเลยนะครับว่าเป็นเรื่องของการโทรขู่กลางดึกเลยนะเออ มติชนออนไลน์บอกร้านบุฟเฟ่ดังแฉอีกลูกค้าหัวร้อนไม่จบโทรข่มขู่กลางดึกเปิดคลิปนาทีเดือดเทอาหารลงบนโต๊ะนะครับ ก็มติชนออนไลน์ก็ลงข่าวเรื่องนี้ไปแล้วนะครับจากกรณีที่เพจ Facebook About Beef Lava Grill บุฟเฟ่ปิ้งย่างเนื้อพรีเมียมซีฟู้ดอาหารญี่ปุ่นมีการโพสต์เล่าถึงลูกค้ารายหนึ่งซึ่งแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเทอาหารลงบนโต๊ะแล้วบังคับให้พนักงานก้มกินอาหารที่เทลงบนโต๊ะ ตะโกนลั่นร้านเลยนะครับบอกว่าแกกินสิก็เลยทำให้เกิดเป็นกระแสในโลกออนไลน์นะฮะ ก็อย่างเรื่องที่เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะครับล่าสุดครับมติชนออนไลน์ก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวยังไม่จบง่ายๆเมื่อร้านอาหารดังกล่าวได้เปิดเผยว่าเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีได้มีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เอ็กซ์ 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 ตอนนี้เขาบอกเนี่ย ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สาม สาม สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แต่นี่ ศูนย์ เก้า สอง เอ็กซ์ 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 โทรเข้ามาเจรจาและข่มขู่ว่าอย่าให้เด็กพนักงานคนนั้นลาออก ถ้าไปต้องเจอตัว โดยทางร้านก็จะนำกล้องวงจรปิดและคลิปเสียงขู่ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะฮะ สงสารน้องเขาเลยอะน้องเขาโถ คงจะอกสั่นขวัญขวัญหายเลยนะ เออ ไม่น่าเลยอ่ะแมนแมนนะไม่น่าไปทำอะไรกับน้องแบบนี้เลยนะ จริงๆทางร้านเองเขาบอกว่า น้องเขาอะอยากจะให้ใครๆเรียกว่าเป็นตุ๊ดก็ไม่ได้ว่าเป็นการเหยียดหรือเป็นอะไรนะเออน้องเขาภูมิใจน้องเขาภูมิใจน้องเขา happy ที่ให้ใครๆเรียกว่าเป็นตุ๊ดอะไรแบบนี้นะก็คงจะมีความภูมิใจอะไรบางอย่างแต่สงสารนะสงสารมากเลยเจอลูกค้าหัวร้อนแบบนี้นี่ไม่ไม่น่าเลยนะอืม ทีนี้เอ่อในมติชนออนไลน์ก็บอกว่าทั้งทั้งนี้นะครับทางร้านก็มียังมีการเปิดเผยคลิปวิดีโอช่วงสั้นๆถึงแม้ว่าจะปิดเสียงไปแต่ก็บรรยายเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้ก็คืออันแรกเลยใส่แฮชแท็กว่าตัดคลิปมาให้ดูช่วงสั้นๆครับจริงๆไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โตนะครับแต่ในเมื่อเกิดการข่มขู่ก็ต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โตกันสักหน่อยยังยินดีรับคำขอโทษนะครับในคลิปอันนี้ ตอนเทอาหารออกจากจานแล้วเอาจานวางเทตอนที่ยกจานขึ้นแล้วพูดว่า แกกินสิแล้วก็พูดอะไรอีกเยอะแยะนะครับน้องผู้หญิงข้างๆนี่เอามือปิดปากพี่ผู้ชายให้หยุดพูดนะฮะ แล้วก็มีการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ลูกค้าสั่งเช็คบิล แล้วก็ลูกค้าที่ทานไม่หมดนะครับน้องเขาก็เลยมาแจ้งอัตราค่าบริการห่อกลับก็เลยเกิดอาการไม่พอใจนะครับก็เลยเทอาหารซึ่งเป็นกุ้งดองน้ำปลาโอ้เสียดายลงบนโต๊ะนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นแกก็กินเข้าไปสิเด็กก็เลยกลัวตกใจแล้วก็เดินไปถามหัวหน้างานว่าเอาไงดีพี่หัวหน้างานก็เลยบอกว่าเราต้องทำตามกฎนะด้วยความซื่อน้องคนนี้ก็เลยเดินไปหยิบที่คีบมาคีบกุ้งที่อยู่บนโต๊ะแล้วก็ห่อให้ลูกค้าแล้วก็คิดเงินค่าห่อโถ โถทำไมน้องเป็นคนซื่อขนาดนี้ โถเขาเทกุ้งลงบนโต๊ะน้องก็ยังอุตส่าห์เอาที่คีบเนี่ยคีบกุ้ง คีบกุ้งกลับขึ้นมา โถ รู้สึกเขาจะคิดค่าห่อสองร้อยหรือยังไงเนี่ยแหละดูจากในข่าวในทีวีเขาบอกแบบนั้นนะ เออลูกค้าก็ไม่พอใจสิก็ เดินไปจะหาเรื่องน้องก็วิ่งหนีนะครับแล้วก็ลูกค้าพอเห็นน้องวิ่งหนีก็ด่าโวยวายเพื่อนก็ดึงตัวกลับนะครับแล้วก็ใส่แฮชแท็กว่าเอาไว้จะเอาคลิปที่เดินไปหาเรื่องน้องคนนี้แล้วน้องคนนี้วิ่งหนีมาลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห เอ็นดู <laughs> ก็บอกว่า หัวหน้าน้องแกก็พาซื่อนะหัวหน้าก็บอกว่าอ้าวก็ไปทำตามหน้าที่น้องแกก็เดินไปคีบกุ้งใส่โถ โอ้ยลูกเจอลูกค้าหัวร้อนแบบนี้นี่ยังไงดีครับคุณผู้ชมอ่า อ่ะดูต่อดีกว่านะครับจาก Facebook ของที่ร้านนะ Facebook ของที่ร้านก็โพสต์อันนี้ไว้นะครับ ก็คือไอ้ข้อความที่เมื่อกี้อ่านให้ฟังกันไปนี่แหละนะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็มีเบอร์โทรเข้ามาขอเจรจาโน้นนี้อะไรก็ว่ากันไปมีการข่มขู่แล้วก็ ทางร้านก็แจ้งอย่างที่บอกนี่แหละนะ โถ เอ็นดูน้องเขานะน้องเขานี่คือ โดนสักขนาดนั้นก็ยังอุตส่าห์เดินไปคีบกุ้งใส่กลับเข้าไปในจานโน้นนี้ให้อีก อ่ะทีนี้เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าชาวเน็ตเขาพูดถึงเรื่องประเด็นนี้กันว่ายังไงกันนะฮะ ใน Daily News ออนไลน์ในเวลาต่อมาก็ลงเรื่องนี้นะครับเมื่อตอนเที่ยงวันนี้นะครับบอกว่าคลิปลูกค้าหัวร้อนกินไม่หมดเทลงโต๊ะ สั่งพนักงานให้ก้มกินนะครับใน Daily News ออนไลน์ก็ลงเรื่องนี้บอกว่าร้านบุฟเฟ่สุดทนเลยนะครับแฉคลิปลูกค้าหัวร้อนกินอาหารไม่หมดขณะที่ทางร้านมีบริการพร้อมห่อกลับแต่ว่า ลูกค้านี่กลับไม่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 รับสภาพแล้วก็เทอาหารลงบนโต๊ะนะครับแถมบังคับให้พนักงานร้านก้มลงไปกินด้วยนะฮะ เออใน Daily News ก็ลงเรื่องนี้บอกว่านี่ฮะบังคับกินนะครับมีการเอาคลิปมา เปิดให้ดูกันด้วยนะ แล้วก็ลำดับเหตุการณ์ต่างๆโน้นนี้นั้นใน Daily News ออนไลน์นะถ้าคุณผู้ชมสนใจก็คลิกเข้าไปดูต่อเพิ่มเติมนะอ่ะก็เหมือนกับเรื่องที่เล่ากันไปนี่แหละนะ ยี่สิบสอง มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าบนโลกออนไลน์มีการแชร์เรื่องราวจาก Facebook Fanpage About Beef Lava Grill บุฟเฟ่ปิ้งย่างเนื้อพรีเมียมซีฟู้ดอาหารญี่ปุ่นก็มีการโพสต์ขออภัยลูกค้าที่มาใช้บริการในช่วงเย็น ยี่สิบเอ็ด มกราคมคือเมื่อวานนั่นแหละนะหลังจากลูกค้ารายหนึ่งก็โวยวายด่าพนักงานแล้วก็ยังเทอาหารลงบนโต๊ะแล้วก็บังคับให้พนักงานกินอาหารนะฮะ แล้วก็ ก็คือกราบขออภัยผู้ที่มาใช้บริการที่ต้องมาทนเห็นพฤติกรรมของผู้ที่มาใช้บริการท่านหนึ่งส่วนชุดดำอันนี้อ่านให้ฟังไปแล้วนะ ในคลิปเอ่อในในเพจก็บอกว่า เอ่อพี่ครับน้องเขาเป็นตุ๊ดครับแล้วก็เจ้าของร้านก็เอามาบอกบอกว่า เอ่อน้องเขา happy นะที่จะให้ใครๆเรียกว่าเป็นตุ๊ดนะฮะ มันก็ดูน่ารักดีนะเออน้องเขาเป็นตุ๊ด แล้วก็เขาก็ทำตามหน้าที่แล้วก็มีคลิปให้ดูกันด้วยนะ อ่า อันนี้ก็ไปดูกันต่อเพิ่มเติมจาก Daily News ก็แล้วกันในใน Daily News ก็เรียบเรียงเรื่องราวต่างๆเหมือนกันนั่นแหละนะก็คือเริ่มจากลูกค้า สั่งเช็คบิลกินไม่หมดทานไม่หมดลูกค้าน้องก็เลยมาแจ้งอัตราค่าบริการห่อกลับโน้นนี้นั้นจนกระทั่งจนจบเหตุการณ์อ่ะทีนี้ไปปิดท้ายเราไปดูว่าชาวเน็ตเขาว่ายังไงกันสำหรับเรื่องนี้นะฮะชาวเน็ตเขาว่ายังไงกันกลับไปที่เพจ Facebook ของ About Beef Lava Grill บุฟเฟ่ปิ้งย่างเนื้อพรีเมียม ซีฟู้ดอาหารญี่ปุ่นกันนะอ่ะไปดูอันแรกเลยก็แล้วกันอันแรกเลยเจ้าของร้านก็มาโพสต์บอกว่าอย่าเพิ่งโกรธผมที่ผมเรียกน้องเขาว่าเป็นตุ๊ดนะครับเขาชอบให้เพื่อนๆเรียกเขาแบบนี้ครับและทุกคนในร้านก็เรียกเขาว่าน้องเขาเป็นตุ๊ดแบบนี้นี่แหละนะฮะแล้วก็ในโพสต์ต่อมาก็บอกว่าคนเยอะจังเลยขออนุญาตฝากร้านด้วยครับนะฮะ <coughs> เออทีนี้ดูต่อกันแล้วกันชาวเน็ตชาวเน็ตว่ายังไงกันบ้างนะชาวเน็ตว่ายังไงกันบ้างชาวเน็ตก็ออกมาตอบอ่ะชาวเน็ตก็ออกมาตอบเอ่อเริ่มดูจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะชาวเน็ตบอกว่าเข้าไปส่องพี่เขาปืนเพียบเลยงานอดิเรกก็หมายถึงว่าพี่ที่เป็นเจ้าของร้านน่ะก็คือลูกค้าก็ยังแหมตาดีนะไปส่องเพจไปส่อง Facebook นะไปส่อง Facebook ของเจ้าของร้านนี่เขาบอกโอ้ปืนเพียบเลยนะมีภาพมาให้ดูด้วยนะอ่าทีนี้เอ่ออีกท่านหนึ่งก็มาบอกว่าแนะนำให้แจ้งความและฟ้องฟ้องค่ะฟ้องในส่วนความเสียหายที่ร้านได้รับและให้น้องฟ้องแยกในส่วนของตัวเองเลยค่ะยิ่งมีหลักฐานทั้งภาพและเสียงยิ่งฟ้องง่ายค่ะฟ้องให้ครบทุกข้อจัดเต็มไปเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะเอ่อจริงๆก็ฟ้องได้นะก็น้องเขาก็โดนโดนข่มขู่โดนทำร้ายในเรื่องของจิตใจอะไรต่างๆก็ก็แต่ทางร้านเองเขาก็ดูท่าทางเขาก็เป็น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 ผู้ให้บริการที่ดีนะผมว่าก็เป็นเป็นผู้ให้บริการที่ดีก็กลัวว่าจะมีเรื่องจะมีผลกระทบต่อทางร้านแต่จริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยฟ้องไปเลยแล้วก็คนเข้าใจนะผมว่าผู้ใช้บริการเข้าใจแล้วอยู่แถวบ้านผมด้วยนะผมขับผ่านหลายทีแล้วผมยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปใช้เลยเออก็เป็นกำลังใจให้ถ้าว่างๆมีโอกาสเดี๋ยวจะไปใช้บริการก็ไม่แพงนะเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วบุฟเฟ่หัวหนึ่งก็ไม่ไม่ไม่แพงก็เป็นบุฟเฟ่แล้วก็ดูจากเมนูอาหารก็ดูน่ากินดีนะอืมอ่ะไปดูชาวเน็ตว่ากันยังไงกันต่อดีกว่านะฮะเอ่อเทอาหารลงบนโต๊ะแล้วสั่งให้คนอื่นกินอ่าชาวเน็ตท่านนี้บอกว่าเทอาหารลงบนโต๊ะแล้วสั่งให้คนอื่นกินแย่นะส่อถึงอะไรลึกๆเลยแล้วก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไรบ้างก่อนที่จะเป็นเรื่องขนาดนี้ครับเอาละเอียดละเอียดนะฮะอืมคนเข้ามาตอบเยอะเลยนะฮะแอบส่องพี่เจ้าของมาบอกเลยว่าคุณลูกค้าโชคดีมากนะครับเจ้าของร้านเขาใจเย็นและมีวุฒิภาวะสูงมากการโพสต์ออกสื่อแบบนี้แปลว่ายังให้เกียรติให้โอกาสในการปรับความเข้าใจนะครับนี่คือการแก้ปัญหาของคนมีสติปัญญาครับชื่นชมคุณเจ้าของร้านมากๆครับมีโอกาสจะไปอุดหนุนนะครับขออนุญาตเจ้าของรูปในการเผยแพร่ด้วยแล้วก็มีมีรูปโอ้ยพี่เจ้าของร้านเขาขาโหดมากเลยอ่ะโอ้โหเรียกว่าโชคดีสุดๆแล้วอ่ะคือพี่เขาไม่หยิบปืนขึ้นมาส่องให้ก็บุญแค่ไหนแล้วอ่ะดูเจ้าของร้านซะก่อนโอ้โหแต่ดูแล้วเข้าใจนะในฐานะที่เจ้าของร้านเองเขาเป็น คนที่ให้บริการก็เขายังต้องเปิดร้านเขายังต้องทำมาหากินอย่างเงี้ยเขาก็คงจะไป หยิบปืนออกมาดวลกันอะไรแบบนั้นคงจะไม่ได้เขาก็เขาก็สุภาพ จนถึงระดับหนึ่งอ่ะ นะแล้วเขาถึงไปแจ้งความนะเพราะเท่าที่ดูเขาก็ให้เกียรติลูกค้าแล้วลูกค้าก็คือผู้ที่มาใช้บริการเข้าใจเลยนะไอ้เรื่องของสภาพการบริการอะไรต่างๆอ่ะ แล้วก็ลูกค้าก็สารพัดร้อยแปดร้อยพ่อพันแม่มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาใช้บริการต่างคนก็จะต่างไอ้โน่นไอ้นู่นคนนู้นจะเอาอย่างโน้นคนนี้จะเอาอย่างนั้น ให้บริการไม่ถูกใจก็หัวร้อนก็เทของลงบนโต๊ะอะไรแบบนี้นะผมว่าไม่น่ารักเลยนะลูกค้านะอืม เอ่ออีกท่านหนึ่งบอกใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะทานน้ำก่อน <laughs> อันนี้หาอันนี้หามากเลยใจเย็นๆนะทานน้ำก่อนทานกันเข้าไปให้หนำใจเลยอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเปิดหน้ามันมาเลยรู้จักทัวร์จ็อกน้อยไปแล้ว ทัวร์จ็อกเหรอฮะอืม <laughs> อ่ะไปดูต่อในเพจของ About Beef About Beef นะฮะ Lava Grill ร้านก็ดูน่ากินนะผมเห็นที่จอรถก็กว้างขวางด้วยนะ ถ้าน้องที่เป็นตุ๊ดขออนุญาตเพราะบอกว่าน้องชอบน้องชอบให้เรียกว่าเป็นตุ๊ดนี่แหละนะ บอกว่าดูแลโซนโต๊ะแถบนั้นเรายืนยันว่าน้องน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใสและมารยาทงามมากๆขนาดเราขอน้ำจิ้มเพิ่มและเพิ่มอีกยังยิ้มสวยมากๆเป็นกำลังใจให้น้องนะคะพนักงานที่ร้านนี้น่ารักทุกคนโอ้ยยิ่งรู้แบบนี้นี่คือยิ่งต้อง ต้อง เลี้ยงดูน้องเขาไปเลยนะอย่าให้น้องเขาเป็นอะไรเลยนะให้น้องเขาเอ่อเขาเรียกอะไรดีล่ะครับก็คือเป็นพนักงานระดับแบบ เจ๋งสุดอ่ะเออ บริการดีขนาดมีคนชมอย่างเงี้ยเออนะก็เจ้าของร้านก็ต้องดูแลน้องเขาดีๆแล้วกันนะฮะ สงสารนะเวลาที่เจอข่าวอะไรแบบนี้สงสารน้องเขามากๆเลยนะโถขวัญคงกระเจิดกระเจิงเลยนะ เอ่อมีอีกท่านหนึ่งนะครับชาวเน็ตอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าทุกอาชีพมีมีเกียรติครับพวกเรามีความสุขที่ได้ให้บริการผู้มีอุปการะคุณทุกท่านอ๋อนี่คือเจ้าของร้านนั้นอันนี้น่าจะเป็นเจ้าของร้านอ๋อเจ้าของร้านบอกแบบนี้แล้วก็คุณท่านนี้ก็ก็ยกเอ่อ โขดคำพูดมาเลยนะยกโขดคำพูดมาเลยบอกว่าทุกอาชีพมีเกียรติครับพวกเรามีความสุขที่ได้ให้บริการผู้มีอุปการะคุณทุกท่านและรักศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คนหนึ่งของเรานะครับอันนี้ยกโขดคำพูดมาเลยนะอืม ในฐานะผู้ให้บริการนะนะอย่างที่บอกแหละก็ก็เข้าใจอ่ะ แล้วก็ผู้ให้ผู้ที่มารับบริการโอ้ยแต่ละคนก็ เฮ้ยเขาเปิดร้านขายอาหารหรือเปล่าเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่เป็นทาสหรือเปล่าเขามากินเขาเปิดร้านให้พวกเราเข้าไปกินอย่างเงี้ยเขา เออถึงบางคนจะบอกว่าเอ้ยเสียตังค์ไปใช้บริการก็จริงแต่เขาไม่ใช่ทาสไง เราไม่มีทาสระบบทาสเราไม่มีเป็นเป็นกี่ร้อยปีแล้วล่ะเออยัง ใช้งานจิกเขาเทกับเทกับข้าวลงบนโต๊ะอย่างนี้มันใช่ไหมอ่ะ เอ่อชาวเน็ตอีกท่านหนึ่งบอกว่าเราว่าทางร้านผิดนะคะ คือ <laughs> ที่ผิดนี่คือผิดที่ไม่ให้เด็กเสิร์ฟเรียนคาราเต้สายดำหรือฝึกศิลปะป้องกันตัวแบบชำนาญและก็ฝึกยิงปืนระยะประชิดฝากพิจารณาด้วยค่ะถ้าจะให้ดีฝึกเด็กที่ร้านให้มีฮาคิราชันหรือสามารถใช้สแตนก็ได้ค่ะ <laughs> โอ้ยอารมณ์ขันเหลือเฟือ ไปทานมาล่าสุดก็เจอน้องที่เป็นเพศทางเลือกนะคะบริการดีมาก เรายังเขียนรีวิวชมน้องอยู่เลยแนะนำนู้นนี้นั้น คอยเก็บจานให้ตลอดเห็นเราทานใกล้อิ่มก็เดินมาแนะนำขนมพูดจาก็ดีเป็นกำลังใจให้น้องพนักงานนะคะโอ้ยนี่คือทุกคนพูดตรงกันหมดเลยอ่ะให้กำลังใจน้องเขานะอ่า คนเหมือนกันจะทำอาชีพอะไรก็ไม่ควรจะไปดูหมิ่นแบบนี้ทานไม่หมดเขาให้ห่อกลับบ้านก็เพียงพอแล้วถ้าทัศนคติดีกับเรื่องแค่นี้ไม่น่าเป็นปัญหาแต่ถ้าทัศนคติไม่ดีส่งผลพฤติกรรมไม่ดีด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเบาๆเบาๆนะบางคนก็พูดแรงนะบางคนพูดแรงกว่านั้นด้วยนะ อย่างคนนี้ ชาวเน็ตท่านนี้ก็บอกว่าควรจะพกสันดานดีๆไปทานด้วยนะคะไม่ใช่พกแค่เงิน อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บรู้สึกหน้าร้อนๆเลยเวลาเราไปกินบุฟเฟ่ที่ไหน เราก็ไม่อย่าอย่าพกแต่เงินไปนะของผมไม่ค่อยพกเงินแต่ผมจะพก ไอเนี่ยซัมซุงเปย์อ่ะไปแตะตืดๆใช่ไหมต่อไปต้องพก พกสันดานดีๆไปกินด้วยนะเออไม่ใช่จะพกแต่เงินไปนะชาวเน็ตท่านนี้ก็พูดแรงนะเหน็บแรงแซะเลยนะ ท่านนี้บอกว่าเคยเห็นบางร้านเขาปรับด้วยนะทานไม่หมดร้านนี้ใจดีมากเลยนะครับเนี่ยห่อที่เหลือให้กลับไปทานต่อที่บ้านด้วยแล้วพี่เสื้อดำเป็นอะไรครับหัวร้อนทำไมหรือคิดว่าย่างไม่ดีไม่มันเย็นแล้ว ไม่อยากได้แล้วคุณสั่งไปทำไมเยอะแยะเกินที่ตัวเองจะทานไหวล่ะครับ อ๋อหรือเป็นคนตะกระตะกรามเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยได้รับประทานอาหารดีๆเลยจัดหนักกะจะเอาให้คุ้มที่บ้านไม่ได้สั่งสอนมาหรอครับว่าใครให้ของต้องขอบคุณไม่ใช่ไปด่าเขาโตมายังไงครับเนี่ยบ้าหรือเปล่าโอ้ยแรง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  <laughs> ของของขึ้นเลยใช่ไหมชาวเน็ตชาวเน็ตของขึ้นนะเออเอ้ยเราทำเป็นเราทำเป็นช่วงดีกว่าชาวเน็ตของขึ้น ชาวเน็ตของขึ้นจดไว้ก่อน โอ้ขึ้นจริงเลยนะชาวเน็ตหัวร้อนชาวเน็ตของขึ้นเลยนะ เออสงสารทางร้านสงสารน้องเขานะอืมร้านนี้น่าจะบริการดีจริงๆอ่ะผมว่าว่างๆก็คงจะต้องไปแวะไปอุดหนุนไปไปใช้บริการหน่อยอ่ะนะ เอ่ออีกท่านหนึ่งบอกว่าเนี่ยครับนั่งทานอยู่เลยพนักงานบริการดีมากพูดจาน่ารักยิ้มตลอดเลยโอ้นี่คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เลยนะ เออเป็นแฟนตัวยงด้วยนะเออเขาก็น่าจะเป็นแฟนตัวยงอยู่หรอกนะเขาไปนั่งทานอยู่เลยนะเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกพนักงานพนักงานบริการดีมาก คนที่เป็นตุ๊ดที่ดูแลโซนด้านนี้น่ารักมากนิสัยดีไปทีไรให้ทิปประจำทำไมน้องต้องมาเจอคนกริยาต่ำอืม ร้านนี้บริการดีค่ะ ที่เคยไปตอนโปรปูดองอ๋อแล้วก็ดึกแล้วนะดูปูดองซะก่อนโอ้โห โอ้แซบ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 นะปูดองปูดอง น้องเด็กเสิร์ฟน่ารักมากนะคะร้านนี้อ่าบริการดีพูดเพราะ อธิบายขั้นตอนละเอียดใส่ใจลูกค้ามากๆนะ เจอน้องที่เขาบริการดีแบบนี้ก็ดีแล้วก็ยังไปทำกิริยาไม่ดีใส่น้องเขาอีกนะไม่น่าเลยอ่ะไม่น่ารักเลยอ่ะ อ่ะจบหมดครบเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของ เอ่อลูกค้าหัวร้อนเทอาหารลงบนโต๊ะนะครับลูกค้าหัวร้อนลูกค้าบุฟเฟ่หัวร้อนเลยนะครับเทอาหารลงบนโต๊ะเลยทีเดียวนะครับ เอ่อก็ชาวเน็ตก็พูดไปในทางเดียวกันนั่นแหละว่า น้องเขาบริการดีนะน้องเขาบริการดีว่างๆก็จริงๆก็ไปให้กำลังใจน้องเขาหน่อยก็แล้วกันแล้วก็แนะนำเลยทางร้าน ดูแลน้องเขาดีๆด้วยนะน้องเขานี่คือให้บริการดีขนาดที่ ชาวเน็ตส่วนใหญ่ชมอย่างนี้เลยนะ คุณเฉลิมพงศ์ครับบอกว่าชีวิตในเมืองเหมือนง่ายๆแต่อยู่ยากต้องระวังตัวตลอดครับจริงนะจริงเลยนะอืม เมืองไทย บนท้องถนนในร้านอาหารอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ตลอดเลยนะ เราต้องอยู่ร่วมกับคนแบบนี้นี่มันอันตรายมากๆเลยนะเราก็ไม่รู้นะว่าคนแบบนี้ในสังคมมันมีเยอะแค่ไหนนะแล้วคือถ้าเกิดว่าคนแบบนี้เขาก็อยู่แต่ในที่ของเขาอ่ะ คุณผู้ชมนึกออกไหมถ้าคนแบบนี้เขาอยู่แต่ในที่ของเขาอ่ะ มันก็ดีไปแต่ถ้าเขาออกมาแล้วมาใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นแล้วไปทำร้ายผู้อื่นแบบนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันหรือเปล่านะเออคือคือถ้าเขาจะหัวร้อน เขาก็ควรจะเก็บกิริยาอะไรแบบนี้ไว้ใช้กับคนที่บ้านเขาหรือเปล่า เขาไม่ควรที่จะเอามาใช้กับคนนอกบ้านอ่ะซึ่งก็ไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไรแบบนี้เลยอ่ะออกมาก็ลำบากนะก็ฝากคนที่บ้าน ช่วยดูแลช่วยจัดการทีแล้วกันนะคนที่บ้าน อย่าปล่อยให้คนแบบนี้ออกไปใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นนอกบ้านเลยลำบากคนอื่นเปล่าๆนะ คนที่เขาไม่รู้อิโหนอิเหน่ต้องมาใช้บริการร่วมกับกับคนแบบนี้นี่ก็ไม่ไหวนะเออแล้วสมมติน้องเขาเกิดกลัวแล้วลาออกขึ้นมาอย่างเงี้ยน้องเขาบริการดีแบบนี้ที่ไหนเขาก็อ้าแขนรับอยู่แล้วอะแล้วแล้วเราไปใช้บริการแล้วเราไม่เจอน้องอย่างเงี้ยเออ ใช่ไหม แต่ก็เข้าใจแหละว่าร้านนี้ผมว่านะ ผมเข้าใจนะคือคนที่ให้ให้เป็นผู้ที่ให้บริการเนี่ยเขาคงจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งแล้วผมชื่นชมนะ อย่างเจ้าของร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาถ่ายทอด รอยยิ้มผ่านน้องผ่านน้องๆที่เป็นพนักงานในร้านน่ะน้องๆในพนักงานในร้านก็จะถ่ายทอดรอยยิ้มอันนี้ไปถึงลูกค้า คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ คือถ้าสมมติลูกค้าเออถ้าเกิดว่าเจ้านายเนี่ยมีแต่แบบกดดัน จี้จะเอาไอ้นู่นจะเอาไอ้นี่ทำไมไอ้นั่นไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ ไอ้ไอ้ไอ้ความจู้จี้หงุดหงิด อะไรต่างๆเลยนี่มันส่งไปถึงลูกน้องนะแล้วลูกน้องก็จะมากระแทกเฮ้ยโมโหใส่ลูกค้าอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมนึกออกว่าอ่ะแต่ถ้าสมมติกลับกัน คือจากในกรณีนี้เจ้าของร้านเขาเป็นคนสุภาพเขาให้เกียรติลูกค้ามากเลยอ่ะ เขาก็ ผมเชื่อขนาดลูกค้าเขายังให้ให้เกียรติแล้วก็บริการดีขนาดนี้แล้วน้องๆที่เป็นพนักงานเขาก็น่าจะ ยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมน้องเขาก็เลยได้รับการถ่ายทอดที่ไม่กดดันทำงานด้วยความสบายใจผมเชื่อนะคนที่ทำงานด้วยความสบายใจก็จะถ่ายทอดไอ้ความสบายใจอันนั้นนะไปถึงลูกค้าที่มารับบริการอีกทีหนึ่งแบบนั้นนะ เออ เนาะ อ่ะโอเคในไลฟ์นี้เราเท่านี้ก่อนดีกว่ามันห้าทุ่มละเริ่มดึกละเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีสอนเช้าบ่ายอีกแต่วันนี้ก็โอเคก็ค่อนข้างจะ เอ่อหลวมๆขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ ช่วงเดือนนี้ก็จริงๆก็ work from home วันนี้ดูตัวเลขของผู้ติดโควิดในประเทศไทยก็ยังเยอะอยู่นะขึ้นมาสามร้อย สามร้อยเก้าใช่ไหมสามร้อยเก้าราย อืม แล้วก็ดูข่าวของผู้ว่าสมุทรสาครด้วยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงใช่ไหม อ่ะโอเคขอบคุณมากเลยสำหรับทุกข้อความขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมก็เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้รู้สึกเหนื่อยละแล้วก็วันนี้รู้สึกสอนสองรอบเดี๋ยวกลับไปเตรียมตัวสอนนักศึกษากันต่ออีกที แล้วพรุ่งนี้มีอะไรอัปเดตก็ติดตามกันต่อกันแล้วกันอ่ะไลฟ์นี้ขอบคุณมากเลยนะฮะ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม